อ้าว สวัสดีน้องโอ๊คด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เปิดคลิปเหรอ เปิดคลิปเหรอ เราหายไปประมาณสองวันนะสำหรับ
แปดเดือน
Summoner's Rift แปดเดือนก็นานไป เราจะมาอำลา Dr.Mundo นะครับ เพราะว่า skin นี้มันมันไม่มีรถ มันไม่เท่ ผมจะเล่น skin นี้แล้วเจออีกทีนึงคือตอนที่มุนโดมีรถขับ นี่ไง
บู
NaKaMa.
วูคงเจอวูคงไอโอ๊ค
เฮ้ยบูคองมันเก่งกว่า
แต่ป่าเขาเป็นไอเวิร์นนะ เดี๋ยวนะทำไมแมทมิลเลอร์เยอะจังอะวูคงวูคงคาตาคาตาเนี่ย
เท่ปะล่ะ
แล้วคาตาเอา spell มาเหมือนกันด้วย
เอ้ยเดี๋ยวนี้เขาจะต้องอย่างนี้กันเหรอ teleport ignite กันเหรอ
พี่มีประโยชน์ไง ไปครับ ผมไม่ได้เล่นมาเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่โอ๊คบอกสองวัน
อืม ประมาณถ้าเอาดีๆก็ประมาณสองปีอะพี่
<laughs> นานอย่างไว้เวรสองปี
ไม่เราเราไปเล่นโหมดหลักเหมือนมาไง
นั่นก็คือ
ที เอฟ ที นั่นเอง
เกมนี้เล่นไงเกมนี้เล่นไงก่อน
หมายถึง
ถอนกูก่อน
<laughs> ถึงกับสอนเลยเหรอ
เออ
นานไปหรอ
พี่พี่กันซีซีได้ยัง
เออพี่ตัวตัวตัวยังอ้วนอยู่เลยพี่ยังไม่สลิมเลย
rework มากันซีซีเดินเอาไว้โคตรโกงเลยที่ไปดูเขาเล่นตัวมุนโด rework กันมา แม่งใครโยนซีซีแล้วมุนโดแม่งรับให้หมดเลย <laughs> รับเสร็จแล้วก็ไปเก็บ passive ตัวเอง
damage ก็โดนป๊อปปี้แต่ป๊อปปี้มันแค่โล่ทีเดียวไง
ป๊อปปี้มันโล่ไหมป๊อปปี้เก็บโล่แล้ว reset เลยปะ
เออไม่ reset พี่
เออแต่อันนี้มัน reset อ่ะ
โกงอ่ะ
เหมือนโอ๊กกันซีซีได้เรื่อยๆถ้าเกิดโอ๊ก
ก็คือ คิว เอส เอส เงานั่นเอง
เอาไปแล้วแมทมิลเลอร์เรา
แต่ผมกดดันมาได้ป่ะพี่เจ็บป่ะ
ไม่ไม่ไม่กลางอะ
อ๋อ
ไอเวิร์นคงไม่เวทหรอกมั้งไม่เวทไอเวิร์นคนนี้ใจดีขอบคุณครับเจริญเจริญนะพ่อหนุ่มบนไปไหนบนไปไหนบนไปไหน
ถ้าสินใหม่ตอบแทน วนกลับบ้านครับอกอกมากกว่ามันครับ
วิ่มันเอาปูไปแล้วนี่ไง ที พี เขาทำสิ่งนี้นี่แมทมิลเลอร์ ที พี คู่ด้วยเวนเอาแฟดคู่เลย
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วคาตาเราโอ้คาตาเราไม่สุด
อุ้ยยังไงยังไงขอจับภาพหน่อย แฟดคู่ล็อกขาไงเอาโดนล็อกขาอีกคน ที พี เอ้ยอ๋อได้ได้ double flash ได้ double flash เฮ้ยหรือว่ามันเป็นสัญญาณว่าพี่ต้องไปล่าง
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอา spell มาผิดจริงๆมุนโดต้องเอา
แล้วมุน
Ghost มานะทุกคน
จะได้ไล่ปับปับปับ
อืมมี Ghost เหมือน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 เรามี ulti ตลอดเวลา time ว่ะ time to ระเบิดว่ะเอ้า
อุ้ย
นี่ไง time to ระเบิดเอามาดิเวิร์นมาดิเวิร์นคิดว่าไม่กล้าเหรอคิดว่าไม่กล้าเหรออืมคิดว่าไม่กล้าเหรอแผนแก๊งมันพังหมดเลยวะไอเวิร์นมาแคมป์เอ๊ะอย่างนี้มันจะฟาร์มเร็วขึ้นหรือฟาร์มช้าลงวะ W มันมันเปิดค้างไม่ได้
น่าจะเร็วขึ้นนะพี่
มันปิดมันปิด auto อะสำหรับมุนโดนะครับเป็นก้อนนิ่มๆเอาไปกินช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับผม
นั่นมันอะไรวะพี่
มันโถมันโถ
โอ้ในหัวไม่มีเลยในหัวนี่ไปพะโล้แล้วอะ
<laughs> เฮ้ยได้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 ซื้อซื้อซื้อ
<laughs> ได้เหรอ
แต่พะโล้ไม่ได้กินแค่ตรุษจีนไงพะโล้กินให้ดอยตลอดเอ้ยไม่ใช่ตรุษจีนนี่กินเจมันโถโทษทีโทษที
โอ
กินเจกินเจขออภัยครับขออภัย
้ โยงอย่างนี้
แต่ก็ดีกว่าพะโล้นะ
ไม่หรอกพี่ ทำไมอ่ะเมื่อกี้ไอเวิร์นมันเดินผ่านนี่ไปอ่ะพี่
แบบต้องชงนะ มุนมุนโดที่เป็นแกงป่ะครับอันนั้นพะโล
ฮัลโหล
มุนโดที่ถือมีดด้วยครับ
อ่านั่นมันกีโต้
อีโต้อีโต้ที่เป็นยี่ห้อรองเท้า
นั่นมันกีโต้
แกมโบนี่เหมือนกัน
อ้าวที่เป็นยี่ห้อน้ำหวาน
อยู่ใน ชาไข่มุก
นั่นมันกาโต้
ทำไมยังไม่ครบห้าเลยตีมังกรละมุนโดเร็วทำเวลาโอเคมุนโดออกอะไรอ่ะ
เฮ้ยฟอสไฟไล่ตบเลยไล่ตบเลยพี่ฟอสไฟอ่ะก็เข้าไปแปะแข่งมันไง
ไล่ทบคืออะไร เออว่ะ ฟอสไฟเลยจะได้ได้เล่นกับทีมเร็วหน่อยซันไฟมันแพง
อ้า
อ่าแมทมิลเลอร์ไปหนึ่งรอบโซนไว้อกดันลึกๆไว้
เกินอุ้ยอุ้ย
หนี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 อกหนีเฮ้ยมันลงมาแล้วเฮ้ยแต่ทัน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 
มันลงมาทันทันทันได้อยู่
นี่แน่
ดูคองลงไปว่ะ
อู้ยเปิดเราตีหนีด้วยว่ะ
เอ
กลัวกลัวเดี๋ยวข้าตามมา play safe ครับ นี่ไงมาจริงด้วย
พี่ผมออก Trinity Force ดีกว่าปะ
พี่ไม่ได้เล่นมาสองวันพี่ตาม meta ไม่ทันโอเคตา
<laughs> โอเค พี่ไม่เอาปูเหรอ
ปูสีเหลืองข้างล่างกับไอเวิร์นวิ่งลงคิดว่ากูได้ปะล่ะ
อ๋อ
ล่างกับไอเวิร์นวิ่งลงกลางโดนดันเนี่ยขนาดผมไม่ได้เล่นมาสองวันนี่สองวันสองวัน
ใจ นี่ขนาดเขาไม่ได้เล่นมาสองปีแล้วเนี่ย
เนี่ยการอ่านเกมผมยังคาดเหมือนเดิม
ขาด
นั่นไอเวิร์นอยู่ล่างไงเห็นปะเหมือนที่พี่พูดเมื่อกี้ไอเวิร์นอยู่ล่าง
ที่คุยกันไว้ว่ะ
ล่างดันกลางดันไอเวิร์นได้ปูกูจะไป contest ปูยังไง
เหมาล่ะโอ้
เอาไปเลย เอาไปเลยลิฟ เอาตีพี่จะมาละ พี่คาตาหายวะน่าจะได้แค่หม่งแน่เลยวะเอาทีพี่เอาไปเลยไปแล้วไปแล้ว
ไว้เถอะครับ เจอกัน
เจอกัน
อ่า
เจอกันเจอกัน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเราอะเกินไปหรือเปล่าอะ
มันแฟดแล้วนี่ไปอยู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 ่ ไปอยู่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  ไปอยู่
<laughs>
อุ้ยโอ้อยากได้ assist แบบเมื่อกี้
ไว้
ไม่เดี๋ยวพี่อยากได้ assist มากเลย
แต่เมื่อกี้ผมอยากลาดมากเลย
<laughs>
ไม่ใช่ลาดสิทำ damage มาตั้งนาน
มันเลี้ยวกลับไปหาโอ๊กอะวูคง
<laughs> มันเห็นคาตาพี่
บวกกลางสามศูนย์นะนะ อ่าบวกกลางอะนะกูถามจริงๆเถอะ แต่มันไม่มีแฟดนี่หว่า ไม่มีแฟดนี่หว่า
เออ ชิบหายแล้วมันทีพี
ไม่มีแฟดนี่หว่า ไม่มีแฟดนี่หว่า ไอ้บนอยู่บนเคมังกร
ไอเวิร์นอยู่บนโลมากมันต้องกลับบ้านแล้วมันก็ไปมังกรไม่ทันเพราะว่าผมดึงเปสไงผมดึงเปสสายอ้างดึงเปส
ไม่มีสมัยวะ
รอยยิ้มเหรอพี่
ตอนนั้น สายการบิน
นั้นสมัย เฮ้ยอะ
อืมจะมาล้านหลาย skill แล้วนะตั้งแต่ได้แล้วโฟร์ไฟกันเลยแล้วออกอะไรต่อโอ้ฟอร์ไฟอ่ะ
ก็มาเด้ ก็มาเด้ พอวัดไฟเสร็จแล้วเอ่อแชมป์แทงพี่วิ่งต่อ
เสื้อเขียว เข็มแทงอะไรนี่ขนาดกูไม่เล่นสองวันกูยังรู้เลย
โทษทีผม พี่ผมไม่ได้เล่นมาสามวันนะ เฮ้ยการเดินการแกงครั้งนี้
สำเร็จหรือไม่นี่มาเก็บสวย
เฮ้ย ฮะ
ชิบหายป้อมพังกูหนีก่อนแล้ว วันมีทูไปดิโอ๊กวันมีทู วันมีทูเออ
ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งปากดีที่มาเลยพี่
คาตาขึ้นคาตาขึ้น
ก็มามามาผมรอเลยไม่กลัวหรอกเดี๋ยวพี่ดู
เออลิฟลิฟลิฟจะเกิดลิฟจะเกิดดันไว้ดันไว้ดันไว้
ได้ผมเวฟดิผมเวฟเคลียร์อยู่อ้าว
คาตาลงคาตาลงคาตาลงโอ้โหตีทะเลตนะ
ข่าวข่าวเทสข่าวเทสครับ
ก็ไม่รู้ก็เดาไง
<laughs> อันนี้เป็นเพราะพี่หายไปสองวันไง
นี่นะคาตาด้วยเป็นไง
โอ้โหนี่แมตช์มิลเลอร์ไงพี่
ลิฟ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 
ได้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 จะบอกนะตอนนี้เราจะชนะ
เฮ้ยสู้เปล่าสู้เปล่าไปอยู่
มาดิ
มาดิ
วิ
ปักขวานโดน
วอร์ดให้หน่อย
ปักขวานโดน ตัวปลอมตัวปลอม ปักโอ้โหขวานไม่โดนเลย
โอ้โห
กี่พี่พี่กะแฟดเข้าพุ่มเลยพี่ไม่ข้ามมาโอ
อ่ะกี้พี่แฟดเหรอ
ใช่จะแฟดแบลหน้าแนบไง
ถ้าถ้าเมื่อกี้พี่แฟดเข้าพุ่มปุ๊บนี่ได้เลยนะ
เฮ้ยอะไรวะหน้า
เฮ้ยเฮ้ยคาตา
อุ้ย เพื่อนหาเรื่องเพื่อนหาเรื่อง โอ้ยได้ลิงได้ลิงมาอยู่มาอยู่มาอยู่ขวานโดนขวานโดนขวานโดน ขวานโดนได้อยู่ได้อยู่
เดซี่แรง
ได้อยู่ ขวานโดน
พี่มันสี่บาท
บับ
พี่มันสี่บาทออกตู้ไม่ไหว
บับขอหน่อยบับโอ้เลิกซีซีดิมันซีซีทั้งเดซี่ทั้งไอเวิร์เลย
พี่ก็มันสี่บาทพี่ พี่ไออกชนะเลนว่ะ
ใครมาวะน่ะอุ้ย เฮ้ยเอ้ย หนีก่อน หนีก่อน
ผมห้าวิว่ะพี่
หมายไงทีพีมายังจะได้เปิด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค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 จังหวะดึงเชงจังหวะดึงเชง
พร้อม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทีพีลงนี่แล้วบาโก้ลงนะ
เออมาเลยมาเลยต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
ไปเลย
สวยจัดจังหวะนี้แหละโอ้ย กูโดด
เออ คุยเอ้ยภูคองมันมีวอร์ดโอ้
เอ้ยโอ้
พี่
โอ้โหกูยึกยักจนเรื่องกูจะหมดแล้วจังหวะดึงเชงจังหวะดึงเชง เล่นเกมแข่งวะเนี่ย
มาหาเรื่องกูเหรอ
นี่เป็นไงเราเป็นไงเรา เป็นไงเราเป็นไงเรา เป็นไงเราหัวโขกไปดิ
ว้า
เป็นไงเราเป็นไงเรา มาทำไมแย่งผมอะครับนี่ขนาดไม่ได้เล่นมาสองวัน
อุ้ยทำไม ซี เอส คุณดีจังอ่ะ
อะไรนะ
ซี เอส พี่ดีจังอ่ะ
ก็ไม่ได้เล่นมาสองวัน เจก็ยังปกติดี
ดูดูดูป่าฝั่งนู้นดิอ่าที่ทำลายเขาเกิน
กูเจ๊กูเยอะสุดในทีมอะ ไอ้ยัดไปเลยแล้วกันโอ๊ก เฮ้ยโดนหรอเนี่ย
พี่
นูเนียนูเนีย ปุ๊บ นูเนีย โอ้โหไอ้โอ๊กโยน
วี่ เพื่อนเพื่อนบอกแล้วเพื่อนบอกแล้วไอ้สองตัวเคี้ยนี่มันทำเคี้ยอะไรอ่ะ
เอามันมันไม่เปิดบอลลอนนะมิดเพย์มิดเพย์ผมบอกเลยหลังจากผมดู เอ็ม เอส ไอ มาตาแฉะตาช่ำสองวัน
เขาเลือกป้อมมากกว่าบาลอนไงเออเขาได้ป้อมชัวร์ๆเลยนะแต่เขาเขาไปเอาบาลอนเขาได้บาลอนชัวร์ๆแล้วเขาก็ได้ป้อมไหลยาวเลยนะเขาเอาป้อมชัวร์ไง
ก็ไม่แย่ไม่แย่ ที่เราถือว่าเรายังเก่งกันไม่พอสอง วี ซี
พี่พี่
เฮ้ยเขาปิดแล้วน่ะตาตากับ
กำลังไปอยู่
ได้ปะไม่ได้ อุ้ยได้เลย
เฮ้ยได้ว่ะ
บอลลอนเลยปะล่ะอ่าอ่าอยู่นั่นหมดเลย
พี่ไอเรียวตี
เอ็ดเลียวว่า ไป ไปบุคงมาโอ๊ก
อือฮึ
หนีดิรอที่อะไร ไปละหนีกัน
ดันดันปล่อยมังกรไปปล่อยปล่อยปล่อยไป
ดันเลยดันเลยดันยาวๆเลย เลย
อืมอืมมาดิมาดิมาดิอ่ะมึงจะเอาเหรอมึงจะเอาใช่ปะ
กลางสองกลางสอง อืมพี่มาแล้วน้องโอ๊ค
ว้าววับวับวับ
ขวานโดนด้วย
เฮ้ย
พี่เปิดติไปแล้วเจอกัน กลางได้กลางได้โอ้ดึงเฟสดึงเฟสสุดๆ
โอ้ เฮียหลบได้หมดยกเว้นดอกสุดท้ายเจ็บนะเนี่ยเร็วมากพีพี ได้อินฮีอีกหนึ่งละ
โอเคครับโอ๊คกลับได้ปะเนี่ยกลับได้เปล่า
กลับได้กระถายแยกเงาพันล่าง
ก็ว่าทำไมเซนน่าแม่งยิงพี่ไม่แรงเชี่ยแม่งออกอีคิปนี่ขนาดผมไม่เล่นสองวันผมยังรู้ว่าเซนน่าเขาไม่ออกอีคิปกันเซนน่าอีคิป
เซน่ายูคิมัน
ยุคไหนวะเนี่ย
มันน่าจะเกินจากที่พี่ไม่เล่นอีกนะ
โอเบต้ายิ่งกว่าตอนกูไฮไปอีกอะแม่งแทบไม่มีตัวตีไกลไหนออกอีคิปเลยมั้งเนี่ยเอาดันกลางดันกลาง
ผมก็ยังจะอ้าว เดี๋ยวกลางกับบนเป็นหน้าที่ผมเอง
เฮ้ยพี่ชอบแอนิเมชันตีป้อมใหม่มุนโดมากเลยโอเคยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเกาะป้อมมันหัวโคกอะ โคตรมันอะอยากเล่นจัดอะ
อันนี้มันนะ ทางดันบนดันนะจ๊ะ
ดันไปดันไปตีป้อม แบบ แบบ
อยู่ตรงนี้สองตัวนะ
แบบ แบบ แบบพี่แม่งตีป้อมแบบไม่สนหาเลย เอาเขาบอกแล้วเขาบอกแล้วโอ๊คเขาบอกแล้วบับ
ผมบวกผมผมบวกแล้ว
บับ เฮ้ยเขาตามนู่นแล้ววะ ไปด้วยเขาตา บับโหขวาไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้แฟดอ่ะ โอ้จัดการมันแฟดแล้ว ทุบหัว <laughs> มึงไม่ทุบหัว
คิวมันอีกแค่เจ็บเสี้ยวหวีแบบเสี้ยวอ่ะ
ไม่เป็นไรเราได้
ผมไปดึงเปสมาถ้าเมื่อกี้ไม่ได้นะไม่ได้ครับ
เออ เมื่อกี้โอ๊คได้สองเนี่ยเออ
ใช่ได้สอง
ก็ฝากไว้สำหรับ Dr.Mundo นะครับรอบหน้าเราจะขี่รถกันนะครับทุกคนไปฮะ
พี่มันมันเอาอะไรตีพี่เข้าอ่ะ
ไง ยืนทั้งวันนะเอามา เอามาอ่ะเอามา
<laughs> มัน มันเกา ผมว่าพี่ต้องฝากไว้ถึงเลนกลางหน่อยวะ
ก็ถ้ามาดูคลิปนี้คือไม่ไม่ได้เล่นแย่นะโอเคฝีมือดันเลนให้ติดป้อมนะครับ เขากลัวตายหรือเปล่าน้องโอ๊คไม่เป็นไรผมดันให้ถือถือว่าผม
อืม อะไรจริง
ถือว่าผม ซี เอส ซี เอส ให้แล้วกัน
แหมชอบเลยชอบอยู่แล้ว
กูรวยในทีมไม่พูดเยอะ มุนโดที่ถือมีดด้วยครับอีโต้อีโต้ที่เป็นยี่ห้อรองเท้าแกมโบ
นั่นมันคีโต้ ที่เป็นยี่ห้อน้ำหวาน
ชาไข่มุก
แล้วมันกาโต้